สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคำพันธุ์ ตุลากันวันนี้ก็มาดูคะน้าดอกแคแคบหมูกรอบฝีมือครูคำพันธุ์ ตุลากันค่ะ อันนี้ก็คือซอสฝาเขียว1 ทัพพี อันนี้จะน้ำตาลครึ่งช้อนผงนัวนิดหน่อย เอ้า อันนี้อะไร โอ้ใช่ใช่ น้ำตาลมี2กษัตริย์นะคะอันนี้ก็จะเป็น พริกกระเทียม ข่าตะไคร้อันนี้ก็แคบหมู EP ที่118ค่ะ ที่ทำเมื่อวานค่ะมาค่ะพี่น้องมาเบิ้งค่ะ แซ่บๆเลยค่ะมื้อนี้ค่ะ มาดูกันเลยค่ะ กระทะตั้งไฟใส่น้ำมันหมูค่ะ ใส่พริกกระเทียม พริกกระเทียมข่าตะไคร้คมพันใส่เป็น ให้หอมๆค่ะพี่น้องนี่ค่ะ แล้วก็เจียวลงไป เจียวให้หอมๆก่อน ปึ๊บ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 นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วใส่ ซอสฝาเขียวลงไป ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ ใส่น้ำตาลใส่ผงนัว ใส่ <coughs> ขออภัยค่ะพี่น้อง ใส่น้ำล้างครกค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะนี่ค่ะ ผสมคลุกเคล้ากัน ให้เครื่องปรุงผสมคลุกเคล้ากันเลยค่ะนี่ค่ะ เราให้เครื่องปรุงเดือดนิดนึง แล้วเราก็เตรียมฝามาปิดเลยค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจช่องคำพันธุ์ ตุลากันค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องนี่ค่ะ สูตรเด็ดเคล็ดลับการทำ คะน้าดอกแค แคบหมูกรอบค่ะ แซ่บแซ่บด้วยค่ะพี่น้อง ทำทุกวันก็หมดทุกวันเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ใส่คะน้าลงไปปึ๊บ ใส่ดอกแคลงไปค่ะ เก็บมาจากนาค่ะ นี่ค่ะ ลงไปผัดค่ะ ปุริขาขอฝาอบฝาปิดด้วยค่ะ โอเคค่ะ มาแล้วค่ะ นี่ค่ะ ปิดฝาเลยค่ะ
เสียดายอ่ะ
อบปิดฝาไว้เพื่อที่จะให้ผักเราสดค่ะ ผักเขียวสดแล้วก็ นุ่มค่ะ สวยๆเลยค่ะพี่น้อง ปั๊บ อ้าวกลับด้านค่ะโอ้ดอกแคสวยมากเลยค่ะ สี จากสีแดงกลายเป็นสีม่วงเลยค่ะพี่น้องนี่ค่ะ อบอีกครั้งหนึ่ง ปิดฝาค่ะ คะน้าดอกแคแคบหมูกรอบค่ะฝีมือครูพันธุ์แซ่บๆด้วยค่ะพี่น้อง มาทานด้วยกันนะคะ สูตรเด็ดเคล็ดลับเลยค่ะ อร่อยเลิศเลยค่ะ คุณฤทธิ์ขาเสร็จแล้วนะคะ ปั๊บ นี่ค่ะ นุ่มๆค่ะนี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะปิดไฟ ปิดไฟเลยค่ะปึ๊บปึ๊บ ใส่แค่หมูลงไปค่ะปึ๊บ กูค่ะคุณฤทธิ์ขาเขาลูกโดดนิดนึง ลูกโดดสัก 4-5 ลูกนี่ค่ะเสร็จแล้วค่ะนี่ค่ะ คะน้าดอกแคแคบหมูกรอบค่ะฝีมือครูพันธุ์ ตุลากันค่ะนี่ค่ะ โอ้พี่น้องสุดยอดเลยเด้อค่ะ สุดๆเลยค่ะ ขอจานค่ะขอจานค่ะ ปั๊บนี่ค่ะ จานมาตักเลยค่ะนะค่ะค่ะค่ะครูพันธุ์วางจานไว้แล้วค่ะ มาเบิ้งด้วยค่ะพี่น้องนี่ค่ะ โอ้สุดๆเลยค่ะ คะน้าดอกแคแคบหมูกรอบค่ะ อร่อยอร่อยเด้อค่ะพี่น้องเด้อนี่ค่ะ อร่อยเลิศรสเลยค่ะประดับจานด้วยดอกแคค่ะนี่ค่ะ เห็นไหมคะเนี่ยค่ะคุณฤทธิ์ เดี๋ยวลงมาข้างล่างเลยค่ะ กด drop แล้วลงมาข้างล่างเลยค่ะ โอ้ดูค่ะพี่น้องเบิ้งเบิ้งเบิ้ง คะน้าดอกแคแคบหมูกรอบค่ะนี่ค่ะ สวยเลิศเลยค่ะอร่อยอร่อยค่ะมาทานด้วยกันนะคะนี่ค่ะ สูตรเด็ดเคล็ดลับค่ะเครื่องปรุงไม่มีอะไรมากมี ซอสฝาเขียวค่ะ มีซอสฝาเขียวมี น้ำตาลก็ปลายช้อนผงนัวนิดหน่อยนะคะ นี่ค่ะน้ำซุปก็ใช้น้ำล้างครกก็ประมาณ1 ทัพพีค่ะแซ่บแซ่บค่ะพี่น้องนี่ค่ะมาทานด้วยกันนะคะคะน้าแคบหมูกรอบค่ะ ฝีมือครัวพันตุลากันค่ะโอ้ฝั่งนี้สวยค่ะ ก็จะเป็นที่แสงนะคะว่า มุมแสงว่า ถ้าแสงเข้า ก็จะสวยด้วยค่ะนี่ค่ะ เราก็ต้องจัดให้ตรงกับที่แสง เข้ามานี่ค่ะพี่น้องงามงามค่ะนี่ค่ะ สุดยอดเลยค่ะคะน้าดอกแคแคบหมูกรอบฝีมือครัวคำพันธุ์ ตุลากันค่ะขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ นี่ค่ะอร่อยเลิศเลยค่ะ เวลาเราทำนะคะ ก็ เราผสมคลุกเคล้าเครื่องปรุงก่อน คือใช้น้ำมันหมูนั่นแหละค่ะเจียว ก็จะเป็นพริกกระเทียม ข่าตะไคร้พริกขี้หนูนะคะตำผสมคลุกเคล้ากัน แล้วก็นำมาผัดกับน้ำมันหมูค่ะ ให้หอมๆแล้วก็ใส่เครื่องปรุงลงไปค่ะเครื่องปรุงก็จะมีน้ำตาลปลายช้อนผงนัวนิดหน่อย แล้วก็จะมี ซอสฝาเขียว1 ทัพพีค่ะแล้วก็น้ำล้างครก1 ทัพพีค่ะพี่น้องนี่ค่ะ พอ น้ำเครื่องปรุงเดือดปั๊บ เราก็ใส่คะน้ากับดอกแคลงไปผัด โดยการปิดฝาไว้ให้ผักเขียวสดค่ะปิดฝาไว้ด้วยค่ะพี่น้องเขายิบปิดฝาไว้ให้ผักเขียวสดเลยค่ะ ปิดฝาไว้แล้วก็คน ก็ ปิดฝาไว้ประมาณ1 นาทีค่ะประมาณนั้นนะคะ ผักเราจะเขียวสดน่ารับประทานนี่ค่ะเห็นไหมคะนี่ค่ะ ผักจะเขียวนุ่มด้วยค่ะเพราะว่าผักคะน้าจะก้านแข็งใช่ไหมคะเนี่ยเขาก็จะเขียวนุ่มน่ารับประทานค่ะ มีดอกแคด้วยค่ะเป็นสมุนไพรเป็นผักพืชผักสมุนไพร เป็นพืชผักที่เก็บมาจากนาค่ะพี่น้องนี่ค่ะแล้วก็นำมาประดับจานด้วยค่ะอร่อยอร่อยค่ะขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจช่องครูคำพันธุ์ ตุลากันค่ะขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อนี่ค่ะ ครูคำพันธ์ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับ FC ทุกท่านนะคะ ให้ประสบความสำเร็จในการทำงานคิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะคะท่านเดินทางไปแห่งหนตำบลใดก็ขอ ให้ประสบกับโชคดีมีชัย มีความปลอดภัยตลอดไปเลยค่ะขอบคุณ FC มากๆเลยนะคะนี่ค่ะพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ